สำหรับต้มยำปีกบนไก่ใส่เห็ดหอมมื้อนี้เรียบร้อยแล้วจ้า เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดง่ายมาก ผู้ใดกำลังฝึกเฮ็ดอาหาร อยากเฮ็ดอาหารกินเอง ลองเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดง่ายๆ โดยวิธีการง่ายๆ เป็นเมนูที่เฮากินเอง ได้รสชาติตามที่ต้องการจ้า สวัสดีจ้า เมนูมื้อนี้เนาะ จะมาต้มยำไก่ใส่เห็ดหอมจ้า มาเบิ่งกันเลยเนาะ ในหม้อก็จะมีรากผักชี ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็เห็ดหอมจ้า เดี๋ยวเฮาจะต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วค่อยใส่ไก่ลงไปเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่นะจ๊ะ ระหว่างที่รอหม้อเดือดอยู่ ใส่เกลือลงไปเนาะจ้า ต้มไก่นี่หนึ่งถ้วย ก็จะใส่เกลือไปสักประมาณ 1 ช้อนชาจ้า น้ำปลายังบ่ใส่เด้อจ้า เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง จะใส่มะขามเปียกลงไปสักครึ่งไข่ไก่จ้า เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ หลังจากที่หม้อเดือดได้ที่แล้วจ้า ใส่ไก่ลงไปจ้า ไก่นี่เป็นไก่ปีกบน ผู้ใดอยากสับให้เป็นชิ้นเล็กๆ ก็ได้เด้อจ้า แล้วก็บ่คนเนาะจ้า เดี๋ยวรอสักครู่ให้ไก่มันสุก แล้วก็เปื่อยสักหน่อยหนึ่งจ้า ระหว่างที่รอให้ไก่สุกอยู่เนาะจ้า เฮาก็ช้อนฟองออกนำจ้า ช้อนฟองออกเพื่อให้มันน่ากินจ้า หลังจากที่ไก่สุกแล้วช้อนฟองออกแล้วก็จะใส่เป็นหอมแดง หัวหอมแดงเด้อจ้าที่หั่นไว้แล้วลงไป แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศ แล้วก็จะมีแครอทพร้อมจ้า ใส่แครอทลงไป ให้น้ำซุปมันกลมกล่อมให้มันหวาน จะเติมพริกแกงลงไปนำจ้า เพื่อให้มันมีสีสัน เติมพริกแกงไปสักหน่อยหนึ่งจ้า เพื่อให้มันมีสีสันสักหน่อยหนึ่ง ส่ำประมาณ2ช้อนชาเด้อจ้าพริกแกงเติมลงไป แล้วก็รอหม้อเดือดสักครู่แล้วก็จะชิมรสเบิ่งจ้า เดี๋ยวรอสักครู่เนาะให้หม้อเดือดอีกสักครู่หนึ่งจ้า พอหม้อเดือดแล้วก็จะใส่น้ำปลาไปจ้า ใส่ไปสัก1ทัพพีเล็กจ้า ให้มันกลมกล่อม ผู้ใดบ่มีพริกแกงบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า แล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนชาจ้า1ช้อนชาพูนๆชิมรสเบิ่งจ้าทีนี้ใส่ผงปรุงรสไปอีกสักหน่อยหนึ่งจ้า ความเปรี้ยวพอดีแล้วจ้า ใส่ผงปรุงรสเข้าไปอีกช้อนชาหนึ่งกะพอดีละจ้า บ่ต้องชิมก็ได้ แล้วก็จะใส่เป็นต้นหอม ผักชี ใบมะกรูดจ้า แล้วก็อันนี้ใส่ใบแมงลักไปนำจ้า จะได้หอมๆ ใบมะกรูดที่เป็นสีนี้จ้า เป็นใบมะกรูดที่แช่ช่องฟรีซไว้เด้อจ้า มันก็เลยเป็นสีนี้ เราจะเติมพริกทอดจ้า ใส่เป็นพริกทอดลงไป เพื่อให้มันมีรสชาติ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เติมพริกทอดลงไปเลยจ้า พริกทอดนี่ก็หักให้มันมีรสชาติ จี๊ดจ๊าดสักหน่อยก็ได้ที่แล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับเมนูต้มยำปีกไก่ ปีกบนไก่จ้า ใส่เห็ดหอม ก็เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับเมนูต้มยำปีกบนไก่ ทำง่ายๆ จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านๆ แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ดินถิ่นบ้านๆ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆ ไปจ้า